อุ๊ย น่ารักสดใสดีจัง มาทำการ์ดน่ารักน่ารักจากโบรชัวร์อาหารกันเถอะ นี่ตัดเทปใสออกมา แล้วก็นำไปติดที่โบรชัวร์อาหาร เลือกเป็นรูปผักผลไม้แล้วกัน จากนั้นก็ตัดออกมา เท่านี้ก็คงพอแล้วมั้ง ไหนลองเขียนชื่อลงไปด้วยสิ ใช้ปากกาเมจิกธรรมดาจะใช้ได้ไหมเนี่ย ลองดูก่อนแล้วกันเนาะ จากนั้นก็นำไปแช่น้ำ แช่ไว้ประมาณ 2 นาทีก็พอ โอเค น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ จากนั้นก็ถูๆลูบๆกระดาษด้านหลังออก ก็จะได้ประมาณนี้ กาวจากเทปใสก็ยังใช้ได้อยู่นะ ก็ยังเหนียวดีอยู่ ส่วนชื่อของเราที่เขียนด้วยปากกาเมจิก ว้า ไม่ติดซะงั้น ต้องพิมพ์ด้วยหมึกกันน้ำถึงจะใช้ได้ ลอกกระดาษออกจนครบทุกอัน แล้วก็นำไปผึ่งไว้จนแห้ง พร้อมแล้วมาทำการ์ดกัน รูปผู้หญิงอันแรกดูแก่ไปนิดนึง ก็เลยเอาอันนี้แหละ ติดไว้มุมนี้ แล้วก็ตกแต่งผลไม้และผักเพิ่ม มุมบนแอปเปิ้ล มุมนี้ติดผักแล้วกัน ตรงนี้องุ่น ติดเสร็จเรียบร้อยก็เขียนข้อความสักนิดนึง รักใครให้กินผักผลไม้ สีสันสดใสแบบไม่ต้องวาดเองด้วย ทำง่ายๆ ลองไปทำดูได้นะ